สวัสดีจ้า มาแนะนำบอนสีค่ะ ตัวนี้จะชื่อคุ้มเกล้าค่ะ อันนี้จะเป็นไม้นอกตู้นะคะ อาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่อะค่ะ นี่เป็นไซส์ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ ตัวนี้จะเทียบจากตำราแล้วค่ะ ว่าใช่ เขาจะสวยอะค่ะ กัดสีเต็มๆ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งผ่านการยุบมาจ้ะ เนี่ยค่ะ จะมีลูกแบ่งนะคะ ลูกเขากัดสีสวยๆแล้วค่ะ นี่จ้ะ สำหรับคนที่ชอบไม้เก่าอะค่ะ ลูกจะมีเยอะค่ะ มีหลายต้น นี่ก็ใช่ แบบนี้ก็ใช่ค่ะ มีเยอะจ้ะ ถ้าใครสนใจทักมาก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นลูกไม้ด้วย มีลูกไม้ด้วยหลายหลายตัวค่ะ เป็นลูกไม้เป็นไม้เก่า อุ๊ย เนี่ยค่ะ นี่ก็กัดสีแล้วคุ้มเกล้า นี่ก็ใช่ค่ะ นี่ก็กัดสีละ สวยด้วย เนี่ยค่ะ นี่จะกัดสีเต็มแล้ว มีเยอะค่ะ มีไซส์กระถาง4 นิ้ว มีเยอะมาก กระถางละ80บาทจ้ะ ค่าจัดส่งปอนอเริ่มต้นที่50บาทค่ะ กระถางต่อไปบวกเพิ่ม10บาท ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มาได้นะคะ 093-715-0513 ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะ จะมีหลายตัวค่ะ เป็นบอนกาบก็มีจ้ะ ตัวนี้จะได้มาในนามพรพนาค่ะ เป็นไม้กาบ กาบขาวด้วย กาบสีขาว พรพนา ทุกต้นจะเป็นไม้นอกตู้ค่ะ เพราะว่าตู้มีไม่เยอะ ใช้วิธีเลี้ยงนอกตู้ ก็จะมีพวกลูกไม้ ลูกไม้ก็ราคาเบาๆค่ะ กระถางละ50-60บาท ต้นนี้จะชื่อสังนารายณ์จ้ะ สังนารายณ์ ส่วนอันนี้จะเป็นลูกไม้ของที่สวนนะคะ ผสมเอง นี่ยังกัดสีไม่เต็ม แล้วก็นี่ก็ลูกไม้ค่ะ แต่ว่ามีคนเอาไปขายในนามไม้เก่า เขาเป็นลูกไม้อะ อันนี้แม่ค้าผสมเองจ้ะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ แต่มีคนเอาไปขายในนามยักษ์รู้สึกว่า อันนี้ลูกไม้ที่ผสมเองเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ใช่ นี่ก็ลูกไม้ค่ะ เขาจะกัดสีเต็มแล้วก็มีหูใต้ใบ เดี๋ยวนะคะ ถ้าว่าเนี่ยค่ะ เขาจะมีหูใต้ใบ ถ้าว่าเต็มฟอร์มอันนี้เป็นไม้ที่ยุบไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ ต้นนี้ก็เหมือนกัน เขาจะมีหูอะค่ะ เนี่ย มีหู ต้นจริงจะสวยอะค่ะ ต้นจริงจะสวยมาก ต้นนี้ชื่อทวีลาภค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันค่ะ ชื่อทวีลาภเขาจะสวยค่ะ กัดสี ออกน้ำตาลเข้มกระดูกเนี่ยค่ะ กระดูกดำ ถ้าใครที่ชอบสีเข้มๆเนี่ยค่ะ แนะนำตัวนี้เลย เขาจะสวย อันนี้จะเป็นลูกไม้ เนี่ยค่ะ ลูกไม้ มีไม้หลายตัวค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ายุ่งๆอยู่ ถ้าใครสนใจตัวไหนทักได้นะคะ ทักไลน์ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ค้าตอบให้จ้า โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ กับสวนไม้ช.ช่วยเจริญจ้า